สวดมนต์ก่อนนอนสั้นๆ สวดทุกคืนก่อนนอน หนุนนำชีวิต เจริญรุ่งเรืองดีมากยิ่งขึ้น สวดมนต์ก่อนนอน สวดเพื่อเปลี่ยนชีวิต หนุนนำชีวิต ให้ดีมากขึ้น สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น จิตใจสงบ พบความสุขสบายใจก่อนนอน สวดมนต์บทสั้นๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มสวดกันเลย ใช้สองมือประนม แล้วทำจิตให้สงบ จากนั้นให้ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วตั้งจิตตามบทสวดมนต์ก่อนนอนดังนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระธรรม กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ กราบหนึ่งครั้ง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง บทสวดมนต์ก่อนนอน พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ ธรรมบูชา มหาปัญญาวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชา มหาโภคะ วาโห ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ ติโลกะนาถัง รัตนัตยัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชา พระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม คือ สามสิบเอ็ด ภพภูมิ วันทามิเจติยัง สัพพัง สัพพัทธาเน สุปฏิทิตัง สารีริกธาตุ ขอบูชากราบไหว้ พระสถูป ซึ่งประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆ มหาโพธิง ชินะโยจะ พุทธรูปัง สกลังสทา ขอบูชากราบไหว้ พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ทิสาทิโส เอหิภูมิโม โอมะภูมิมา อาคัจฉันตุ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา ทุกทิศทุกทาง ทั่วสากลพิภพ มนุษย์สานัง สหยัง ปิโยเทวา สีหราชา เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ ขอมนุษย์ทั้งหลาย องค์เทพเทวาทั้งหลาย สัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย จงมีจิตที่เป็นมิตรสามัคคี กับข้าพเจ้าด้วยเถิด กราบสาธุ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหัง สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหัง นิพทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหัง อเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหัง อัพยาปัชโช โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหัง อนีโค โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีสติ สัมปชัญญะ อยู่ทุกขณะ รักษา กาย วาจา ใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ได้ด้วยเทอญ เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว ควรทำสมาธิต่ออีกประมาณห้านาที โดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคำว่า พุทโธ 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 คือ พุทเมื่อหายใจเข้า และโธเมื่อหายใจออก พร้อมกับการนอนหลับได้เลย ค่ำคืนนี้ขอให้ข้าพเจ้า จิตใจสงบพบความสุข นอนหลับสบาย ได้ตลอดทั้งคืน กราบ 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 สาธุ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ